ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านก่อนเลยนะครับว่าที่ท่านให้ความสนใจใน NC แล้วก็เข้ามาฟังในวันนี้นะครับ ตัว NC เองเนี่ย ก็เป็นธุรกิจที่ทำบ้านจัดสรรนะครับ มาทั้งหมด17ปีแล้วนะครับในขณะนี้ก็มี เอรากของวันนี้ก็คือจะพูดถึงเรื่อง Company Overview นะครับภาพรวมของตัวบริษัท เราก่อตั้งมาทั้งหมด ประมาณ17ปีแล้วก็มีโครงการทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทั้งหมด39โครงการแล้วนะครับ ใน ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีโครงการทั้งหมดอยู่ในมือประมาณ10โครงการนะครับ แล้วก็ ใน quarter 1ของปี54ก็มีรายได้จากการขายเนี่ย293ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปีที่ผ่านมาคือ 4.1 ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น 1.4% นะครับ โดยที่ Gross Profit Margin เนี่ยก็คือ 33% โครงสร้างรายได้ทางการเงินเนี่ยนะโครงสร้างทางการเงินนะครับก็จะมี DE ratio เนี่ยคือ 0.569 นะครับ ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราก็มีการเปิดโครงการใหม่ นะครับโครงการหนึ่ง ก็คือโครงการ The Royal Green Park กาญจนาภิเษก นะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่เราเปิดแล้วก็ขายได้เลยแล้วก็โอนได้เลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นโครงการเก่าที่เรามา ซื้อมาแล้วก็มารีโนเวทใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มรับรู้รายได้ภายในปีนี้ แล้วในแผนในปีนี้ของเราเนี่ยก็จะมี การซื้อที่ดินใหม่ขึ้นมารองรับ สำหรับโครงการใหม่อีก4แปลงนะครับมูลค่าประมาณ355ล้านบาท สำหรับสินค้าคงเหลือ สินค้าคงเหลือของเรานี่หมายถึง บ้านที่สร้างเสร็จแล้วนะครับรวมทั้ง ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างแล้วก็ที่ดินเปล่าที่อยู่ในโครงการที่พร้อมที่จะลงมือก่อสร้างนะครับ ซึ่งถ้าสร้างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วขายเนี่ยจะได้มูลค่าถึง 3,300 ล้านบาท อันนี้เป็นตัวอย่างของโครงการที่เราทำมาแล้วในอดีตนะครับก็มีทั้งหมด39โครงการนะครับถ้าคิดมูลค่ารวมทั้งหมดก็คือ 22,000 ล้านบาทนะครับ มีในทุกโซนก็คือทั้งโซนเหนือโซนใต้โซนตะวันตกโซนตะวันออก แล้วก็รวมทั้ง ในต่างจังหวัดด้วยก็คือที่จังหวัดชลบุรี นะครับ สำหรับในเมืองเนี่ยเรามีเพิ่งมีโครงการเดียวก็คือที่ลาดพร้าวนะครับ โครงการใหญ่ของเราที่ขณะนี้ก็ยังทำอยู่ยัง ongoing นะครับตั้งแต่ปี 2543-44 นะครับก็คือบ้านฟ้าเปียรม ที่ตรงนั้นเนี่ยเรามี ที่ดินของเราทั้งหมดประมาณ 1,200 ไร่ นะครับขณะนี้เนี่ยพัฒนาไปแล้ว10โครงการนะครับ ยังเหลือที่อยู่อีกประมาณ300กว่าไร่ นะครับที่พร้อมที่จะทำ โครงการต่อเนื่องได้ โครงการที่ยัง ongoing อยู่ก็คือโครงการที่9แล้วก็โครงการที่10นะครับก็คือโครงการบ้านฟ้าเปียรมเล็กแก่นฟ้า ซึ่งโครงการนี้เนี่ย เป็นเฟส9นะครับเป็นก็คือโครงการที่9นะครับ จะเป็นโครงการของบ้านเดี่ยว นะครับมีทั้งหมด198ยูนิต มูลค่าโครงการคือ900ล้านบาท นะครับขณะนี้เนี่ยขายไปแล้ว60กว่าเปอร์เซ็นต์ โครงการอีกโครงการหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือโครงการบ้านฟ้าเปียรมพรีเมียร์พาร์คก็คือเป็นโครงการที่10นะครับ โครงการนี้เนี่ยมีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดแล้วก็ทาวน์เฮาส์ มีทั้งหมด360ยูนิต มูลค่าโครงการ763ล้านบาท ขณะนี้ก็ขายได้ จริงๆตัวเลขนี้อาจ จะล้าสมัยไปนิดนึงนะฮะเราทำตั้งแต่ตอนมีนานะครับ ขณะนี้ก็ ขายไปได้กว่า 60% แล้วนะครับ โครงการทั้งสองโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เราขายค่อนข้างดีนะครับเราขายได้เดือนหนึ่งประมาณ 30 ถึง 40 ยูนิตต่อเดือน นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไป ตรงนี้ก็จะเป็นผังโครงการให้ท่านเห็นนะครับว่า ขณะนี้ที่เราทำอยู่ก็คือโครงการนี้นะครับเป็น โครงการที่10นะครับ โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่9นะครับ ที่เหลือตรงนี้นะครับทั้งหมดอันนี้เป็นที่ดินของเราทั้งนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกนะครับที่ยังเป็นว่างๆอยู่ ก็กำลัง วางแผนโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับณขณะนี้วางแผนโครงการที่11ก็คือตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้ นะครับเป็นโครงการที่11ซึ่งณขณะนี้กำลังถมดินอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพให้ท่านดูนะครับ ส่วนที่ตำแหน่งอื่นๆตรงนี้เรากำลังซื้อที่ดินเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็กำลังซื้อที่ดินเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็ ตรงนี้นี่ยังไม่ได้สร้างบ้านนะครับยังเป็นที่ดินเปล่าอยู่แล้วก็ เตรียมพร้อมที่จะขยายโครงการต่อ ตัวนี้ก็คือหน้าโครงการของ บ้านฟ้าปิยรมย์นะครับที่ว่ามีทั้งหมดแล้วตอนนี้10โครงการ นี่คือสำนักงานขายนะครับที่อยู่ทางด้านหน้าเลยติดถนนลำลูกกานะครับขณะนี้ลำลูกกาเนี่ยก็ขยายกลายเป็นถนนเดิมเนี่ยถนน2เลนนะครับไปเลนหนึ่งมาเลนหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้ก็ขยายกลายเป็น3เลนไป3เลนกลับนะครับก็เป็น6เลน ตัวโครงการของเราเนี่ยนะครับตรงด้านหน้าโครงการเนี่ยเราก็ มีการทำถนนขนาด30เมตรนะครับก็คือ3เลนไป3เลนกลับขนาดเท่ากับลำลูกกาเหมือนกัน อันนี้ก็คือตัวอย่างบ้านนะครับที่เราสร้างไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือปิยรมย์เลคแอนด์พาร์คนะครับอันนี้ก็เป็น คาดว่าอันนี้น่าจะเป็นเฟส6นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ระหว่างแปลงของบ้านทาวน์เฮาส์ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวสวนสาธารณะที่เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ เรามี สโมสรซึ่งมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ อยู่ตรงกลางนะครับเราจะใช้สโมสรอันเดียว สำหรับทุกโครงการเพื่อที่เราจะได้สามารถที่จะทำสโมสรขนาดใหญ่แล้วก็รองรับทุกๆเฟสได้โดยที่ไม่ต้องไปทำสโมสรในแต่ละเฟสซึ่งส่วนใหญ่ถ้าสโมสรไปอยู่ในแต่ละเฟสเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่สโมสรจะขาดทุน นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะรองรับไม่สามารถที่จะ บริการได้เต็มที่เนื่องจากว่า มันขาดทุนก็เลยไม่ค่อยมีคนอยากจะเข้าไปใช้เท่าไหร่นะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าทำขนาดใหญ่ซะเลยดีกว่า แล้วก็คนมาใช้เนี่ยจำนวนเยอะก็น่าจะกำไรมากกว่านะครับ หมายถึงว่าสโมสรกำไรนะครับเมื่อสโมสรกำไรก็จะอยู่ได้แล้วก็สามารถที่จะบริการได้ต่อเนื่อง โครงการ ขนาดใหญ่ที่เราทำอยู่ณปัจจุบันอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการธัญธานี นะครับ ขณะนี้มีอยู่2วิลเลจแล้วนะครับ วิลเลจแรกของเราก็คือธัญธานีโฮมอนกรีนวิลเลจ1นะครับ โครงการนี้ก็เป็นที่ดินที่อยู่ที่ลำลูกกาคลอง5อยู่ข้างสนามกอล์ฟธัญธานีคันทรีคลับนะครับเป็นที่ดินที่อยู่ติดสนามเลยนะครับเรา เข้าไปช่วยบริหารให้กับทางสนามกอล์ฟในระยะแรกนะครับเนื่องจาก เขาก็มีความ มีปัญหาทางด้านการเงินเราก็ไปช่วยบริหารให้เขา แล้วก็ณปัจจุบันนี้เขาก็ยินยอมที่จะขายให้เราทั้งหมดเพราะฉะนั้นณปัจจุบันนะครับธัญธานีโฮมอนกรีนหรือโฮมอนกรีน2ก็จะเป็นที่ดินของ NC เองทั้งหมด นะครับก็เป็นที่ดินที่มีศักยภาพมากเพราะว่าอยู่ รอบสนามกอล์ฟนะครับ ที่ดินทั้งหมดที่เราซื้อมาก็คือ700ไร่นะครับ โครงการแรกของเราคือธัญธานีโฮมอนกรีนนะครับเป็นวิลเลจแรก เป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมด165หลังนะครับ มูลค่าโครงการคือ882ล้าน ขณะนี้เนี่ยก็ถ้านับถึงวันนี้เลยนะครับเราเหลือแค่ยูนิตเดียวเท่านั้นเอง นะครับก็เรียกว่าขายเกือบหมดแล้วนะครับ ส่วนวิลเลจ2ก็คือโฮมอนกรีน2ซึ่งตรงนี้เป็นที่ดินของเรานะครับที่ว่า เราซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำเองอันนี้ของ NC ทั้งหมดนะครับเป็นที่ดินที่ติดสนามกอล์ฟเหมือนกัน ก็เป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดนะครับ236ยูนิต นะครับ มูลค่าโครงการคือ 1,588 ล้านบาท ขณะนี้เนี่ย ตัวเลขนี้อาจจะช้าไปนิดนึงนะครับณปัจจุบันเนี่ยเหลือแปลงขายเนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่70กว่าแปลงนั่นเองนะครับจากล็อก236แปลง